Fuck you, fuck you very, very much.
อุ้ยค้างอุ้ยเอาแล้วครับวันนี้ก็มากับโอ้โหแม่งมีแต่หน้าต่อตาเลย เอาละครับวันนี้ก็มาอยู่กับการปั๊มไก่กันอีกแล้วนะครับ อันนี้แต่เรามาอยู่กับน้องนัทนะครับ เอา What the fuck is that ไปไปไปเราจะไม่หัวร้อนกับไก่นะเอ้ยจริงไหม วันนี้ได้มือซ้ายนะ เอ้ยโดนเข้าไป เอ้ยโดนเข้าไป เอาแล้วก็โยนระเบิดเฮ้ยนัดข้างหลังมาแล้วอะนัด
กำลังปรับมือซ้ายอยู่
ไอ้ F7 ไป F
เอาเรื่องครับเอาเรื่อง
เอาเรื่อง เอาอ๋ออันนี้ก็มาอยู่กับนินจาเอ้ยไม่ใช่นินจาดีคอปเปอร์เหมือนเดิมนะ แต่ที่สำคัญก็คือนะครับทำไมไก่มันมีแค่นี้วะ เอ้ยโดนเข้าไป
โอ้โห M7 อีกแล้วเหรอ
เอ้ยโดนเข้าไประเบิดก็มีแค่
เล่นมือซ้ายไม่ค่อยถนัด
กูเล่นได้หมดอะเอาไปแดก เอ้ยระเบิดโอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยระเบิด เปิดแฟลชโอ้ยเพื่อนบิน โอ้ย F7
นี่กูเป็น CND หรือเปล่าเนี่ย
ใจเย็นเพื่อน
เป็น
เอาแล้วบิน ไก่โยนระเบิด เอ้ยโยนระเบิดดักมัน พยายามอย่าไปเล่นกับหมาบนบ้านนะครับ
ระเบิดไปแล้ว
เอ้ยโดนลงไปโดนเข้าไป เฮ้ยมาขึ้นบ้านเราเราขึ้นบ้านมัน นี่มันบุกกันบ้านมาเลยเหรอ F7 หารู้สึกหา มีคนอยากเข้าแขนครับนอ เอา F7
กูมาช่วยแล้ว
โอ้โห
เฮ้ย
หมดเอีย F7 เฮ้ยเราจัด F7 เอาแล้วใครโดนระเบิด
โอ้โห แม่งเอาเรื่องเว้ย
เอ้ยสับเข้าไป
กูระเบิดอีกแล้ว แม่งระเบิดไปแล้วM7
บ้านกูมีไหมเนี่ยไอ้เหี้ยเหี้ยไปสองทางเลยเหรอ ไอ้เหี้ยกำแพง โอ้ยสับไป ไอ้เหี้ย M7 มาเดี๋ยวเราลองเล่น M7 กันบ้าง
โอ้โห
มาไอ้เหี้ยกูถือ M7 ตามมึงมา
เต็มเต็ม
เอ้ยเอ้ย เอ้ยไอ้เหี้ยปาคดีเขาก็ปาไปหมด โอ้โห M7 ที่มันลั่นจริงๆไอ้ทางซ้ายบ้านเราอะเห็นไหม
มันเยอะมาก
แหมคิดถึงตอนมีโป่งน้ำ
โอ้ กูอยากให้ฝูงน้ำมาอยู่
อ๋อ M7 นะ ไหนโป่งน้ำนั่นไงฆ่าไปแล้วครับ2ตัว ไอตัวกลางบ้านอะเห็นไปไหมนะเริ่มกลัวแล้วนะ
เต็มเต็ม
โอ้ยเหี้ย M7 เอาอะไรตัวสองไปโดนระเบิดกู
เฮ้ยเอ็มเจ็ด เจ็ดโหดมากเลย
เอ้ยตวัดเอ้า เมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้เนี่ยแบบ เอาซะกูเซ็งไปหมดเลยครับ <laughs> เอ้ยเอาเข้าไป เออ เล่นเอาคือโหมดชาออสเนี่ย M7 นี่เป็นอะไรที่แบบเกลียดมาก
มันฟันเร็วเฮ้ยฟันเร็ว แล้วต่อไปเราจะตั้งเป็น15 นาทีและ160 คิว โนนระวัง ล้างให้แล้วเพื่อนล้างให้แล้ว
ลาดอัปเดตเลยกูนี่ตายห่าเลยเห็นไหมแฟงเบรก มันเทพทูจังว่าไอ NO อะไรนะ
มันรู้สึก
ไอ้เหี้ยระเบิดกูไม่โดนทุยอะไรเลย
ก็ มักอยากออกหมดทุก
บึ้ม ไอ้เหี้ย ฮาวะ
หาตอนหยำเลยฮะ
โอ้โหช็อตเมื่อกี้เนี่ย อารมณ์กูนี่แบบ <laughs> แบบ
โอ้โห เอ็ม
อุ้ยอุ้ยระเบิดแฟดอุ้ยตายแล้วแฟด
นี่มันโปรหรือเปล่า
เอ้ยเอาเข้าไป โอ้โหพวกไอ้เหี้ยถ้ามันจะโยนใส่
อุ้ย โหดไป
<laughs> หมูชาวัดอะไรก็เกิดได้
โอ้โห
โอ้โห M7 เอาอีกอะ ซื้ออาหมองคุกกี้มายังไม่ได้เล่นเลย โอ้โห
อืมอืมเต็มเต็ม อู้
เอ้ยกีดว่ะ
เออ
อู้แล้วระเบิดมันเยอะจังวะ
มันแทงอะไรเหลือเกิน
เออ มันทำไมชอบปาระเบิด
โอ้ หัวลั่นลั่น
โอ้ยเหี้ยใครวัดโอ้โหเหี้ย มาไปนี่ บี้ตัดเหล็ก โอเคนะ
เออแต่มันไม่มารวมกันเยอะๆนะ
อะไรจะไปแล้ว ฮะ หลังกูก็มีแล้ววะ เป็นยำเอ้ยตาหน้าเล่นมือขวาเลยไม่ไหวแล้ว
ตายก็ อือกลางอากาศเลย
นี่ มาพร้อมกับความโหด
ระวังโดนหลังมาแล้ว หลังไปแล้ว
โอ้โหกิจ GSL 2016อ่ะไม่เป็นไรก็ชนะ <laughs> คือคลิปนี้นี่ถ้าลงนี่หาเยี่ยๆวันนี้ก็จะมาพาปั๊มไก่กันนะครับ เออมีสีไฟอยู่ไม่ใช่เหรอวะ โอเคครับประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับที่ยังไม่สะใจพอผมก็เจอแค่ระเบิดซีไฟมาด้วยครับ
ลืมไปแมสเฟีย อ้าวสายย่อ ว่าไงสายย่อ
โอ้โห โอ้โห ย่อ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  โอ้ยแตก อันนี้ก็เล่นเป็นอาหม่องคุคิแล้วกันนะครับ แหม โอ้ยกิด <laughs> มีกิด TSL 2016 โอ้ยแสบตาเว้ย
โอ้กูจะหนีไปทางไหนก็ไม่ได้แม่งมาทั้งหน้าทั้งหลังเลย
อ่ะวางเขาต้องมัดไว้แล้ว อ่ะเอาครับแต่เนี่ยกูยืนอยู่ตรงนี้มันก็ยังว่า ไอ้นิก 1113M เนี่ย มันก็โหดอยู่นะ มันสายเทพกูเว้ย
ว่าไงสัตว์เหี้ย
ไอ้โดนซีไฟกูตายวะ กูบาดอะ โอเคครับ ไอ้ที่ระเบิดโอ้ยนึกว่าจะได้ตายซะแล้ว มันมาซื้อซีไฟมาวะเอ้ยของมึงนี่หว่า เอ้ยเอามาดิมาดิเอาขามันลุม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  เอ้ยลุมอุ้ยมาจากไหน
หลังหลัง
เออตายไป
กูตายแทน
เออพวกบิน
โอ้โห
พวกบินได้
โอ้โหทำไมขวามือมันเยอะจังวะ
สี่สิบครั้งละ
เฮ้ยโดนตีไฟไม่ตาย ป่ะ อือจืดเลย
โอ้โหกิด โดนซีไฟแล้วก็ไม่ตายอ่ะ อารมณ์ก็ได้แบบ เออว่าแล้วลืม ใส่ฉายาระเบิดมา
M7
อืม มีซีไฟอย่างไหนวะเนี่ย
ช่วยกันช่วยกันลุมช่วยกันลุมมา
โอ้โห
เอ้า
เอา ไอ้อ้วน
ไป
ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนเลยเนี่ยพี่ ไอ้เหี้ยกูว่าว่ะ เนี่ยไอ้อ้วนอ่ะเออตายไปตายตาย
โอ้โห
So let me catch you. So let me catch you
เรากดซีไฟ
โอ้ดูซีไฟเนี่ยไม่ตายบ้าไปแล้ว
ไม่เอ้ยแตกไป
ไม่ใช้แม่งแล้วซีฟงซีไฟเนี่ย
เอ๊ะไม่ตายอีกแล้ว
มันไม่ตาย
โอ้ย เล่นอมองคุคิ
นี่ยังจะดีกว่าบอกแล้ว โอ้กลางอากาศ
ไปแล้ว เดี๋ยวมันก็เดินเข้ามา นั่นไง เอ้ยโยนโซ่ไป
โอ้โห
จบ
นี่คู่เหล็กนี่โหดจริงๆ
ไอ้ แต่ละตัว โหดๆทั้งนั้นดูฝั่งเราไก่ ไม่ตายอะ เฮีย เล่นพัวดีกว่าไม่ไหวแล้ว นี่ โอ้ยระเบิด เล่น มันเป็นผลจากการใช้ฟรีไฟปัว
โอ้ ไม่ลั่นแล้วไม่ลั่นเลย ว้าย
โอ้ย เผื่อมีหมาตัวนึงเดินเข้ามา ไอ้เหี้ย โอ้โห อามองคุคิ มันเห็นอะว่าเราวางซีไฟตรงไหนอะ มันรู้ว่าเราเล่นซีไฟอะ
โอ้ยคิวไม่ได้เหรอ
'Cause all along I knew I was doing the wrong thing by giving you my time.
โอ้โห
Where was I? Where was I
แต่ว่า
when I needed
โอ้โห บิน เอ้ย เอาเข้าไปครับ เฮ้ยเหี้ยนั่น เราก็อยู่ด้านใน มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยไม่ตาย เหยียดแม่
ลุม <laughs> ลุม
เหยียดแม่
นัด
ไม่ต้องออกไม่ต้องออกจากบ้านไม่ต้องออกจากบ้าน
โอ้ยบิน เอ้ยเอ้ยมาโยนพวกมาอ่ะ เอ้ย เอาอ่ะ โอ้ยแตก
อาเบียม อื้อหือ
มันโป๊วะ แตกแล้ว โอ้ย
โอ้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 แม่งปลาใส่กู
สนุกว่ะเล่นเล่นเล่นจีบไปกับขอบประตูเนี่ย โอ้ยรีบกดไป
มีหมาเจอระเบิดกู
โอ้ยระเบิด แล้วกูเอา F7 ได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยนัด
โอ้โหโอ้โห อย่านะจ๊ะ อย่าชนะ
ติดจีบไฟไว้ไอ้อ้วนมา เฮ้ยนัดทันนัดลงไป
โอ้ระเบิดเยอะมากโอ้โห ระเบิดมาเป็นกองทัพ
เล่นเอ็นเตอ่ะ โอเคไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย
I can't believe that when I breathe, there's something good inside me. Just.